นะครับ จะรีวิวนะครับผม เครื่องซักผ้าขนาดมินินะครับ ยี่ห้อคาเมลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช้แบบไหนไปดูกันครับ นี่ครับผม ภายในจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวดึงออกให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฝานะครับ มีจะมีอุปกรณ์ให้นะครับผม ก็จะมี ที่ปั่น อันนี้ใส่ปั่นผ้านะ เอาผ้าใส่แล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามันเปลี่ยนหัว อันนี้ก็คือ หัวสำหรับ ขัดรองเท้านะครับ คือเปลี่ยนหัวเพื่อซักรองเท้าได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นท็อปนะครับ จากราคา พันเจ็ดร้อย นะครับ ลดเหลือ พันสองร้อย นะครับ และนี่น่าจะเป็นสายระบายน้ำออกนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นตักน้ำเข้านะครับ และอันนี้ก็คือ อะไรไม่รู้อ่ะ เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อน เขาแถมอะไรให้ไม่รู้นะ อืม นะคะก็แถมมานะครับผม แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึง นี่ น่าจะเป็นที่ ปิดรูท่อน้ำทิ้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันลองทดลองใช้กันเลยดีกว่า โอเคครับ คือขนาดมันกระทัดรัดมากนะครับผม นี่คือขนาดของเขานะครับ คือขนาดพอๆกันกับ ผ้าที่เราจะซักเลยนะครับ สูงกว่ากันนิดเดียวเองนะครับ เนี่ย สูงกว่ากันนิดเดียวเองนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ เราทำการใส่ผ้าไปแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ ส่วนน้ำนี่เรา ต่อตรงเลยนะครับ จากก๊อกข้างในห้องน้ำนะครับ แล้วเราจะเปิดน้ำให้เต็มถังนะครับ แล้วก็ กดปุ่มเปิดซักนะครับ อันนี้คือตั้งเวลา เราจะตั้งไว้ที่สิบห้านาทีเลยนะครับ แล้วเราก็จะบิดมาที่ซักนะครับ แต่ตอนนี้ปิดไปก่อน ปิดไปที่ปิดก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าใส่แฟบไปแล้วมันจะปั่นได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ ครับ เราเปิดน้ำต่อตรงเลยนะครับ จากท่อสายยางเรานะครับ เราก็ต่อตรงมาเลย เอาให้น้ำเต็มก่อนนะครับ แล้วพี่จะทำการเสียบปลั๊กแล้วก็ค่อยกดปุ่มหมุนนะครับ อันนี้ซื้อมาในราคา พันสองร้อย นะครับผม จากราคา พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ลดราคาอยู่ช่วงนี้ โปรเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอนะครับ แล้วก็ ไม่สะดวก ใช้เครื่องใหญ่ๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ระบบเริ่มทำงานแล้วนะครับผม ฟองเริ่มมาแล้วใส่แป๊บไปเมื่อกี้นี้สองช้อน อันนี้พี่ปิดน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปิดอันนี้เป็นคำว่าซักนะครับแล้วก็ตั้งเวลาไว้ สิบห้านาที เปิดดูมันก็ได้อยู่เด้อ ก็ดีกว่าซักมือนะครับ นี่ครับผมเครื่องซักผ้ามินิ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าหลังซักมันจะเป็นยังไงแต่น้ำมันก็ดำอยู่นะ น้ำมันก็ดำอยู่เด้อ นะครับเราซักมาจนครบสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเอาน้ำเก่าออกนะครับ โดยการ ดึงสายข้างหลังเลยนะครับออกมาทางนี้ครับนี่ น้ำมันก็จะออกมาทางนี้นะครับเราทิ้งน้ำที่ซักก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเท่ากับเราซักไปสิบห้านาทีแล้วเราใส่น้ำเปล่าอีกสิบห้านาทีก็เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับก็เหมือนอย่างที่เราไปหยอดเหรียญเลยนะครับผม เดี๋ยวดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าหลังซักเสร็จ เสื้อผ้าเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ นี่นะครับหลังจากเราเมื่อกี้เราเทสายยางลงนะครับ เราก็ทำการนำสายยางมาแขวนขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เป็นรอบของซักน้ำทิ้งนะครับเราก็จะทำการใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปด้วยนะครับผม เพื่อให้เสื้อผ้าเราหอมนะครับ คือความแรงของ ปั่นแห้งของเขานะครับปั่นน้ำทิ้งนะครับผม นี่ ปั่นน้ำทิ้งนะครับ ที่ตั้งไว้สิบห้านาทีนะครับผม เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้เสร็จพี่ก็จะเอาตากขึ้นไปเลยนะครับ โดยจริงๆแล้วเขาจะต้องใส่เครื่องปั่นหมาดนะครับแต่เราขี้เกียจปั่นหมาดเราไม่ได้รีบนะครับผม เพราะปั่นหมาดมันใส่ได้ทีละนิดหน่อยนะครับ เราก็จะแค่ ปั่นเอาน้ำสกปรกออกแค่นั้นพอแล้วก็ตากนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวเครื่องซักผ้ามินิไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เหมาะกับพวกเด็กอยู่หอนะครับใช้ได้อยู่นะครับผม